ครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับผม เจอกันช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับผมโอ้ยนี่วันนี้เจอกันอยู่ที่พระประแดงอาเขตนะครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ หลังเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้โอ้ยสวัสดีครับ โอ้ครับพี่น้องเฮาใส่น้อเต้นฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์อยู่ใส่น้ออยู่นี่ตอนนี้ นี่เด้เป็นกำลังเป็นกำลังเคลียร์พื้นที่ให้นะครับ กับน้องปอมแปม หานพระเฮาอยู่พีครับพี่น้องครับหานพระเฮาอยู่พีโอ้ผู้จัดการมาเดียวรับเลยบัดนี้ว่าดีครับ
ครับผม
ฮะว้าแล้วสิเอาชุดมาให้อันนั้นเย็บให้นะขาดพี่น้องขาดขาดชุดผมขาดนะครับทีมงานเฮากะพากันเนี่ยหมองอยู่หมองเศร้าก็ได้ อันนี้พี่ท็อปธนาชัยน้องน้องจิงปิ่งน้องฟอร์ดเนาะฟังเถอะพี่เนี่ยนะครับ ไปเบิ่งกับข้าวกับน้ำแม่ครัวเฮาได้หยังกินเนาะอีแม่ได้หยังกินแม่
แต่กำลังทำการออมหมูครับ
เอ้า
นี่กินหมูค่ะ
<laughs> วันนี้กินหมูนะครับทุกคนปาด
กินหมูนะคะก็ไม่รู้ว่าจะ สงสัยจะหมูหลงในโรงผัก
หมู <laughs> โอ้นี่แหละครับมันแซ่บปาดพี่น้องเฮาดูนะ
อ๋อ
หมูหลงในโรงผักนะคะวันนี้
นี
ใส่หม้อให่ญ่มันไปเลย
แกงหม้อใหญ่
มันไม่พอ
มันแม่นั่นอีกมันไม่เดือดอีกเดือดยากอีก
มาคนจะหั่นมาคนนี้
ใช่
นี่
เราทำหม้อครึ่งค่ะที่แบบสามโลไว้ค่ะถ้าทำหม้อเดียวก็ไม่พอค่ะแดนเซอร์มากินทีหลังไม่ได้กินนะคะ
ครับ นี่ครัวสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม
ทำเลยค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะเป็นเทศกาลเจละ
เดี๋ยวฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ก็จะมาฝากท้องไว้กับคุณแม่นะครับผม
ได้เลยค่ะวันนี้วันนี้จะ
นี่พี่น้องเขา
หมูหลงในโรงผักนะคะวันนี้
อ๋อโถ
หมูหมูสวยๆนะ
เนื้อแดงล้วน
หมูอ่ะชิ้นไม่น้อยนะเพราะหั่นยากชิ้นเล็กอ่ะ
วันนี้นะ
หั่นยาก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
กว่าจะเสร็จ
ใช่
กว่าจะเสร็จครับพี่น้องว่าเนี่ยครับคุณนะ
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะยังไม่เดือดนะจ๊ะน้องแม่เขาขึ้น
เฮ้ยในการแล้วพี่น้องเฮาเดี๋ยวยังไงเฮา
เดี๋ยว
มาเสิร์ฟอยู่นี่
บ้านยังไม่หั่นชิ้นขนาดนี้เลย
นี
แต่อัน่แรกๆว่าจะใส่หมูบดแล้วเนี่ยเกรงใจ
เดี๋ยวนี้แม่เรา
จะได้ไม่ต้องเลือก
ทำกับข้าวนะครับ อันนี้ ครัวลำเพลินโชว์นี่มาทาง costume เฮาแผนกฝ่าย costume แผนกขนแผนกอุปกรณ์นะครับผมพี่น้อง
พระเอกพระเอกคืนก้อนมูด้วยมาเนี่ย
ฮะ
นะสิบอกแต่สุดนักร้อง
พ่อแม่
แมน
คือไปก็ใช้ชุดนักร้องได้เลยครับได้เลย
ไปกับหลังจากตลกอะนะ
คือว่าให้ใส่ชีเปลือยขึ้นมา
ปีเปิดต้องถอดเสื้อจ้ะ
เฮ้ย
เห็นไหม
เนี่ยเนาะที่เปลือยมันต้องถอดเสื้อเลยเนาะ
ถอดเสื้อที่ใส่คือเป็นข้างตู้โฉกก็ได้
บอที่จริงที่จริงก็ไม่ต้องใส่แบบจงกระเบนเลย
ทำไมเขาบอกว่าให้ใส่แก้มนั่นอ่ะ
ไม่ต้องใส่จงจงกระเบนเลยได้บ่หมายถึงเขานะ
ที่เปื่อยไหมไปซื้อเกงในขาวเลย
ยิ้มยิ้มเปื่อยๆว่าว่าใส่กางเกงยิ้มเปื่อยๆอิหยังก็
ไปซื้อกางเกงในขาวมาใส่มือน่ะ
คำว่าชีเปลือยก็ต้องไม่ใส่อะไรนะพี่ปอเป็นบ่
แม่มันมาแล้วเท่าไหร่หาหกหรอหรือเจ็ดแปด
เอาเล่นได้ไม่ใช่ปอโอ้
อีเต๋อ
เนี่ยครับทีมงานเฮาโอ้รถบัสจอดอยู่พุ่นทางข้างนอกมันบ่มีหม้องจอดนะครับผมรถบัสรถเวทีจอดอยู่พุ่นไกลๆพุ่นพี่น้องเห็นบ่พุ่นอยู่ฝั่งทางพุ่นแต่กี้แต่ก่อนนั่นเวทีจะหันหน้ามาฝั่งทางพี่ครับหันหลังใส่อาคารพุ่นว่าซุมื้อนี้เขาเจ้าเปลี่ยนใหม่แล้วเอาแม่เขาสิไปไสอันนี้หัวเพลงอิหยังก็คือนี่แหมอันที่เขาเจ้าใส่สีสีนั่นบ่อ๋อเมลอนคักแน่คักซะ
เป็นกลล้วงค่ะว่ามึงตาซุ้มกระดาษนะ
เพิ่นนะครับเพิ่นกำลังเสียบคนจัดวางอุปกรณ์เบิ่งครับพุ่นแท่นวางอุปกรณ์นะครับแท่นวางอุปกรณ์เนี่ยจะได้บ่ถูกจะได้บ่ถูกฝุ่นถูกดินข้างล่างนะครับเนาะนี่ตรงนี้เพิ่นก็สิเอาอ่าผ้ามาปูนะครับวางสิได้บ่เปื้อนเนาะเปื้อนให้น้อยที่สุดนะครับผมเพื่อความแบบสวยงามสดใสไปตลอดจนฮอดจบฤดูกาลเนาะป๊าดเบิ่งพี่น้องอันนี้เป็นกระบะหลังตัวนี้กระบะหลังนี่ตรงนี้ก็ต้องเสียบขนใส่อีกด้วยครับนี่เสียบขนใส่ตรงนี้อีกเสียบตรงนี้นะครับเวลาใส่แล้วเพิ่นก็สิถอดถอดขนออกไปเก็บใส่ในกล่องในกระลังนะครับเพื่อสิบ่ให้มันเสียหายพวกที่ได้ใส่ขนก็สิประมาณจั่งซี้นะครับพี่น้องเนี่ยประมาณจั่งซี้นี่ฮ๊อดดี้เป็นแดนเซอร์เก่าเลยครับฮ๊อดดี้รู้จักเลยนี่ส่วนมากสิมีแบบหม้องเสียบขนข้างหลังเนาะเพิ่มความอลังการเอ๊ะจริงจั่งซี้มันก็สวยอยู่เดะครับพี่น้องครับมันก็งามอยู่แต่ว่ามันบ่อลังการนะถ้าเสียบขนนั่นๆๆๆเพิ่นเสียบเนี่ยนี่คือตัวอย่างนะครับแบบนี้เลยก็สิเสียบเข้าไป ก็จะเป็นเหลืองชมพูนะครับ ขนก็ประมาณนี้สิเอาเสียบเข้าไป ใครที่จะมาเป็นคอสตูมนะครับผมเพิ่นเปิดรับสมัครพี่น้องเห็นก็สมัครเขาเลยครับนี่ก็มาเก็บมาดูแลขนดูแลชุดแดนเซอร์นะครับ เหลืองก็จะเป็นแบบนั้นเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนั้นเนาะหัวคือกันนะครับ หัวก็สิเป็นชิ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะมีเสียบขนข้างหลัง แต่อันนี้บ่มีเนาะอันนี้บ่มีเพลงนี้จะเป็นเสียบแล้วก็จะเป็นแบบนั้น ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับนะซุ้มกระบะซุ้มหยังคือกันนะครับ ทุกอย่างที่เป็นพล็อตที่ได้เสียบขนนะครับแม่นแม่นอันนี้แม่นอันนี้ต้องได้เสียบขนบ่แม่อันนี้มันซ้ำนี่แม่นบ่ครับอ๋อนะครับ สีม่วงๆงามพี่น้องสีม่วงสวยมาก สวยมากเลยนะครับผมพูดนะคนสีคนน่ะเพิ่นก็เลือกเด้ครับเพิ่นเพิ่นจะเลือกเพิ่นจะแยกเฮ็ดจั่งซี้อยู่ซุมื้อเด้พี่น้อง
อ่ะแมวเจ้ากับอะไรถอดอะทั้งแหลกคุณแหมอันที่แหลกฟังคุณแหม
เฮ็ดจั่งซี้อยู่ซุมื้อ จะเลือกนะครับผม มันจะมีขนเส้นขนยาวปะปนกันนะเพิ่นก็สิมาแยกหมวดหมู่เนาะสำหรับทีม costume เนี่ยนั่นนะนี่กล่องเก็บขนนี่กล่องเก็บขนนะครับ นี่กล่องเก็บขนก็สิไว้แบบนี้ล่ะพอดอุปกรณ์ต่างๆก็สิมีลังเก็บนะครับเนาะอันผลลังใหญ่นะครับลังใหญ่เทิงรถนั่นล่ะประมาณนี้ ผู้ใดสนใจอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานลำเพลินโชว์อยากมาเป็น costume เพิ่นรับสมัครอยู่บ่แม่ยังรับอยู่เพราะว่ายังขาดอีกหลายยังขาดอีกหลายนี่ costume ก็ costume ก็ต้องงามพร้อมเด้ครับนี่มึงตัวอย่างเจ้ายิ้มเปื่อยเปื่อย
เพลงพี่ฮ๊อดดี้นะคะนี่
ในอันนี้บอกเพียงไงบอกอ๋ออ๋อเหลืองชมพูเหลืองชมพูแมนอยู่ครับแมนอยู่พี่น้อง
เสียบแน่นนิดนึง
เนี่ยแจ๋วเลย ประมาณนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเบื้องหลังเนาะนี่อุ้ยหมวกหมวกหมวกเพลงงามเลยครับมึงเนี่ยสวยสวยมากๆเลยครับไม่เด้อครับพี่น้องนี่คนไล่คนคนลายคนนกคนไล่เสียนหนึ่งแพงนะครับละเสียนแพงเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กันล่าพี่น้องที่สนิทก่อนนะครับอย่าลืมมาม่วนมาซื้อน้ำกัน อยู่ที่พระประแดงอาเขตบแรงเนาะแล้วก็ผู้ใดที่อยู่ในกลุ่มปิดหรือว่าซื้อบัตรกลุ่มปิดกะพอกันในกลุ่มปิดครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงสนิทก่อนครับ สวัสดีครับ